Talk about our performance. โอเค
My, uh, we know we come in Prachuap, you know, it's difficult game
อือฮึ
because uh, they need point, then they need to stay in the league.
โอเค
Then uh, today we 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 play our, our we play good game.
วันนี้เราเล่นได้ดีนะครับ การมาเล่นที่ประจวบนะครับเออเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเกมที่ยากลำบากนะครับ จะเล่นได้ยากนะครับ เพราะว่าประจวบเนี่ยเอ่ออันดับไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องการแต้มจากจากเกมนัดนี้นะครับ โดยภาพรวมก็พอใจกับผลงานของลูกทีมนะครับ ที่เก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เมืองทองห้านัดหลังล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครแถมชนะรวดขึ้นมาอยู่อันดับสามแล้ว มองตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
Uh, one moment we we don't win many games, you know. Now we start to win five games in the row. This is good. It's good for us. It's good for the player also because our player, they need this. They work very hard. Then uh, they we start to win. We are very happy to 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 start to win like this.
ก็รู้สึกพอใจกับผลงานของทีมในช่วงชั่วโมงนี้นะครับที่ชนะมาห้านัดรวดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนเกมฟุตบอลทั่วไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเออช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่เรา perform ได้ไม่ดีนะครับจริงๆทุกคนก็ทำงานอย่างหนักนะครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถ turn ออกเป็นเป็นเป็นประตูหรือว่าเป็นชัยเป็นชัยชนะได้นะครับมาถึงตอนนี้เนี่ยเออลูกทีมทำงานกันอย่างหนักแต่แล้วก็ผลงานการแข่งขันเนี่ยมันออกมาเป็นใจนะครับเก็บชัยชนะห้านัดอันดับขึ้นอันดับสามตอนนี้ก็ดีใจกับทุกคนในทีมนะครับที่ทำงานกันอย่างหนักนะครับ
อีกหกเกมที่เหลือครับ สำหรับเมืองทองเป้าหมายของ ฤดูกาลนี้ครับ
No, it's difficult to have target, you know. We go game by game because we know this league is difficult league. For many things we can have problem, you know. I really we have in good moment, I know, but any game will be difficult. Then we must be careful with uh, the rest, the next game.
มันยากลำบากนะครับที่จะบอกว่าเราตั้งเป้าหมายเราจะหวังจะเป็นไปอยู่ตรงไหนหรืออะไรอย่างนี้นะครับวินาทีนี้คือทีม Muangthong United นะครับเออพยายามตั้งเป้าเล่นเป็นนัดต่อนัดแล้วก็เก็บทำผลงานให้ดีต่อไปเป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ เกมในไทยลีกไม่มีเกมนัดไหนที่ง่ายเลยนะครับคุณไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเออมันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่เป็นใจกับเราช่วงเวลานี้มันเป็นเวลาที่มันดีสำหรับเราเราก็พยายาม keep momentum แล้วก็รักษาฟอร์มให้ดีที่สุดครับ
วันนี้โจฮันน่าเดินทางมากับทีมด้วย แต่ไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรอง ต้องถามว่าโจฮันน่ามีอาการบาดเจ็บหรืออย่างไรครับ
My, he have injury, but he want to come with the team also. This he want to to come with the team to show how he is. He want to help the team also, but he have injury. Then he enjoy to come with us, to stay with us, to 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 come today. Then we win also is is very good.
เอริกโจฮาน่าก็มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ไม่สามารถเล่นได้ในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ถอนทีมชาติออกไว้เรียบร้อย ปัญหาเออสิ่งสำคัญก็คือเอริกเนี่ยเอออยากจะมาส่งกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้กับทีมนะครับมาแชร์สปิริตมาส่งมาช่วยให้อยากอยากส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทำผลงานได้ดีแล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้ห้านัดนะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนกิเลนผยองนะครับวันนี้เดินทางมาเชียร์เยอะมาก
Cool. Thank you, thank you for our fan, because we know everywhere they come to help us, to, to push us to win. But this five win for them because uh, we love them. We want they come uh, next game we play home. We want they come to, to push us like always.
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่มาตามมาเชียร์นะครับวันนี้ตามมาเกือบร้อยคนหรือว่าร้อยกว่าคนเลยนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ชัยชนะห้านัดของเมืองทองเนี่ยก็ขอยกให้เป็นของขวัญให้กับแฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ดทุกคนนะครับเป้าหมายของเขาก็คืออยากเห็นแฟนๆมาเชียร์มาชมเกมนัดต่อไปที่เราจะเล่นในบ้านนะครับหลังจากเบรกทีมชาติไปฟีฟ่าเดย์นี่ครับ